นายอรรถนิติ ดิษฐอำนาจ องคมนตรี เป็นประธานในพิธีเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน 500 ถุงไปมอบแก่ประชาชน และมอบทุนการศึกษาแก่เด็กหญิง พิชยาอักษรอายุ 8 ปี นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนบ้านเขาดิน อำเภอคลองหาด ซึ่งเป็นนักเรียนที่มีผลการเรียนอยู่ในระดับดีเยี่ยม และเป็นผู้มีความประพฤติเรียบร้อย ณ หอประชุมโรงเรียนบ้านเขาดิน อำเภอคลองหาด ในโอกาสเดียวกันนี้ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้จัดถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน 500 ชุด มูลนิธิพระดาบสได้ออกหน่วยให้บริการด้านต่างๆ โรงพยาบาลรามาธิบดี ร่วมจัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่มาให้บริการตรวจสุขภาพและรักษาแก่ประชาชน สำนักงานอัยการสูงสุดจัดเจ้าหน้าที่ให้ความรู้และบริการปรึกษาด้านกฎหมาย สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินออกหน่วยเผยแพร่ความรู้และรับเรื่องร้องเรียนจากประชาชน มูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์สนับสนุนทุนการศึกษา มูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์มอบอุปกรณ์สำหรับการศึกษาทางไกลแก่โรงเรียนต่างๆ และมูลนิธิโครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนโดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้มอบชุดหนังสือเผยแพร่ความรู้สำหรับเยาวชน ซึ่งจะเป็นประโยชน์แก่โรงเรียนต่างๆ และช่วยเสริมความรู้ให้แก่นักเรียนและราษฎรในพื้นที่ได้เป็นอย่างดีที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหันทราย หมู่ที่ 5 ตำบลหันทราย อำเภออรัญญประเทศ นายปริญญาโพธิสัตว์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว พร้อมด้วยข้าราชการ ประชาชนจิตอาสา และจิตอาสาพระราชทาน 904 วปร ร่วมกิจกรรมอาสาพัฒนาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ เนื่องในวันมหิดล โดยได้จัดให้มีพิธีถวายความเคารพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ สมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินี กล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และกล่าวคำปฏิญาณ เราทำความดีด้วยหัวใจ หลังจากนั้นร่วมกันทำความสะอาด เก็บกวาดขยะ การประชุมระดับจังหวัดชายแดน ระหว่างผู้ว่าราชการจังหวัดพระตะบอง ราชอาณาจักรกัมพูชา นำโดย นายซกลู และคณะกับผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว นำโดย นายปริญญาโพธิสัตว์และคณะที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดพระตะบอง ราชอาณาจักรกัมพูชา ทั้งสองฝ่ายเห็นชอบร่วมกันหลายเรื่อง อาทิ สนับสนุนให้มีการจัดประชุมระหว่างเจ้าหน้าที่และกองกำลังที่ปฏิบัติหน้าที่บริเวณชายแดนของทั้งสองฝ่าย เพื่อแก้ปัญหาร่วมกัน จะร่วมมือกันตรวจสอบการเดินทางผ่านแดน เพื่อป้องกันการลักลอบข้ามแดนผิดกฎหมาย การกำหนดจุดผ่านแดนถาวรบ้านเขาดิน พนมเตยสำหรับรับส่งแรงงานกัมพูชากลับประเทศ การอนุญาตให้ยานพาหนะประเภทรถยนต์ทุกชนิดของทั้งสองประเทศที่มีเอกสารครบถ้วน สัญจรข้ามแดน ภายใต้เงื่อนไขเดียวกันกับการถือบัตรผ่านแดน หรือ Border Pass ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2565 และการช่วยเหลือในด้านการป้องกันบรรเทาสาธารณภัยในพื้นที่ชายแดน รวมถึงการฝึกอบรมแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารระหว่างเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ภายหลังผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งสองได้บันทึกลงนามการหารือ กองทัพภาคที่ 1 จัดการแข่งขันวิ่งตามภูมิประเทศในพื้นที่อำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้ว ส่งเสริมการออกกำลังกายด้วยการวิ่งในภูมิประเทศที่มีทิวทัศน์สวยงาม อีกทั้งเป็นการนำเสนอพื้นที่สู้รบตามแนวชายแดนในอดีตให้ปรากฏต่อสาธารณชน เพื่อให้ระลึกถึงวีรกรรมความกล้าหาญของทหาร จนนำมาสู่การพัฒนาเป็นหมู่บ้านมั่นคงตามแนวชายแดน โดยกองทัพภาคที่ 1 ได้ร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทยและจังหวัดสระแก้ว เส้นทางการแข่งขัน 5 ระยะ จุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุด อยู่ที่บ้านทับทิมสยาม 03 ตำบลทับไทย อำเภอตาพระยา มีพลโทสุขสันต์ หนองบัวล่าง แม่ทัพภาคที่ 1 เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันปล่อยตัวนักกีฬา นายปริญญาโพธิสัตว์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว อุปนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดสระแก้ว ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสระแก้ว นายอำเภอตาพระยา ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบ้านทับไทย และส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ ร่วมในพิธีเปิด นายพิคเนต ตาปวง ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี เขตตรวจราชการที่ 9 พร้อมด้วยคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดสระแก้ว นายอำเภอเมืองสระแก้ว และผู้นำชุมชน ลงพื้นที่บ้านเลขที่ 244 หมู่ที่ 12 ตำบลท่าแยก อำเภอเมืองสระแก้ว เพื่อให้กำลังใจชมรมเพื่อนแท้ร่วมดูแลสังคม ที่มาช่วยสร้างบ้าน และมอบทุนการศึกษาให้เด็กหญิงเพ็ญนภา เจนคง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนบ้านหนองเตียน ตำบลท่าแยก อำเภอเมืองสระแก้ว หลังจากนั้นผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่ 9 พร้อมด้วยคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดสระแก้ว ได้เดินทางไปยังโครงการพัฒนาและยกระดับแหล่งท่องเที่ยวพื้นที่ราบเชิงเขาตามรอยพระราชดำริ การก่อสร้างสะพานแขวนตำบลหนองบอนอำเภอเมืองสระแก้ว และได้เดินทางต่อไปยังอาคารบังคับน้ำบ้านคลองมะละกอ หมู่ที่ 14 บ้านคลองมะละกอ ตำบลสระขวัญ อำเภอเมืองสระแก้ว พร้อมทั้งลงพื้นที่จังหวัดสระแก้ว แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนหรือข้อร้องเรียนของประชาชน ตามแนวทาง Government Innovation Lab จำนวน 2 เรื่องได้แก่ โครงการศูนย์กระจายสินค้าพืชพลังงานทดแทนของเทศบาลตำบลวังทอง อำเภอวังสมบูรณ์ และเรื่องร้องเรียนกรณีประชาชนคัดค้านการขนกากขยะอุตสาหกรรม และการขยายบ่อกลบกากขยะอุตสาหกรรม อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว พร้อมทั้งขอเน้นย้ำการมีส่วนร่วมทั้งมาตรการป้องกัน มาตรการแก้ไข และมาตรการเยียวยาหากเกิดผลกระทบแก่ประชาชนในชุมชนอีกด้วย ที่บริเวณหน้าโรงเรียนอนุบาลวัดสระแก้ว อำเภอเมืองสระแก้ว นายณัฐชัย นำพูนสุขสันต์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว พร้อมด้วยนักเรียน ครู และส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันเดินรณรงค์และทาสีทางม้าลาย เพื่อร่วมกันสร้างกระแสวัฒนธรรมความปลอดภัยทางถนนให้เกิดขึ้นในสังคม ร่วมกับส่วนกลางผ่านระบบ Zoom Meeting โดยสำนักผู้ตรวจการแผ่นดิน ร่วมกับคณะกรรมการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนน ได้จัดกิจกรรมการร่วมกันรณรงค์สร้างจิตสำนึกทางม้าลายปลอดภัยวินัยดี พันเอกนิรันดร น่วมรัศมี หัวหน้ากลุ่มงานนโยบาย แผนและการข่าว เป็นประธานโครงการปราชญ์ร่วมใจสรรสร้างไทยเป็นหนึ่ง พร้อมด้วยรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าเกษม ผู้แทนกำนันตำบลท่าเกษม บูรณาการร่วมกับปราชญ์เพื่อความมั่นคง และประชาชนที่สนใจฝึกอาชีพสร้างรายได้ ตำบลท่าเกษม อำเภอเมืองสระแก้ว ตำบลพระเพลิง อำเภอเขาฉกรรจ์ ตำบลวังสมบูรณ์ อำเภอวังสมบูรณ์ จำนวน 20 คน ณ พื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลคลองหินปูน ศูนย์เรียนรู้คนรักป่า อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว พันเอกสุขยาน ศรีตระกูล รองผอ.รมน.จังหวัดสระแก้ว สก.พร้อมด้วย พันตำรวจเอกบุญสารสินทอง รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้ว ผู้แทนทีมสหวิชาชีพ ผู้แทนปกครองจังหวัดสระแก้ว ผู้แทนสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสระแก้ว ผู้แทนกองกำลังบูรพา และผู้แทนตม.จังหวัดสระแก้ว ร่วมประชุมผลการปฏิบัติงานของกอรมนจังหวัดในการดำเนินการตามโครงการเพิ่มประสิทธิภาพกระบวนการนำเข้าและอนุญาตทำงานของคนต่างด้าวแบบถูกกฎหมาย รายการป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์เพื่อยกระดับสถานการณ์ด้านการค้ามนุษย์ของประเทศไทย เพื่อเรียนรู้เท่าทันการค้ามนุษย์ ประชุมผ่านระบบ VTC ณ ห้องประชุมกอรมนจังหวัดสระแก้ว ชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดสระแก้ว โดยมีพลโทธนณัฐ ยังเฟื่องมน ผอ.สปป.2 กอรมน เป็นประธาน